เรามี fanpage Facebook แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดถูกใจ fanpage กันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เย้ก็วันนี้ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Real prw กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเรากลับมาพบกับช่องของเรากันอีกแล้วนะ โอเค ก็วันนี้นะคะเราจะมากับการอ่านหนังสือผีข้างบ้านนะคะ ก็วันนี้กลับมาอ่านกันอีกแล้วเนาะ ก็นะคะมีคน request อยากให้เราอ่านนะคะ เราก็เลยมาอ่านเนาะ ก็นี่เลยนะคะเราจะขึ้นมาให้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับเพื่อนๆคนอื่นนะคะที่อยากให้เราอ่านหนังสือผีเล่มไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ทุกคน ก็ ก่อนที่จะไปเริ่มดูคลิปวิดีโอกันนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วยเลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยค่ะ
ตอนเห็นผี ระหว่างกลับบ้าน เอ๊ะ ทำไมน้องมานั่งร้องไห้ตรงนี้ล่ะ รีบกลับบ้านเถอะ แม่ยังไม่มารับเลย แม่บอกว่าจะกลับมา แม่บอกจะกลับมา เอายังไงดีล่ะ จะให้พี่ไปส่งไหม ไปส่งหนูเหรอคะ จ้าจ้างั้นกลับกันเถอะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ เออ พี่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีนัดน่ะ <laughs> ขอตัวละ รอแม่ตรงนี้นะ พี่จะไปส่งหนูไม่ใช่หรอ เอ้ย ไม่มีขา ไปส่งหนูเดี๋ยวนี้ เฮ้ เว้อ อ้า ลูก ลูก แม็ก เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น มีคนเจอลูกสลบอยู่ที่สวนสาธารณะ แม่ พ่อ ลูกยังไม่หายดี ให้เขาพักอยู่บ้านก่อนนะ ค่ะ คุณจะกลับพุธหน้าใช่ไหม พ่อจะไปไหนหรอครับ ไปทำงานต่างจังหวัดนะลูก แถวนี้เคยมีเด็กผู้หญิงเสียชีวิตหรือเปล่าครับแม่ เออ ลูกรู้ข่าวเด็กถูกรถชนด้วยเหรอ หืม น่ากลัวมากๆ เด็กนั่นขาขาดทั้งสองข้าง ตายที่สวนสาธารณะนั่นแหละ เฮ้อใช่ ใช่จริงๆ นับตั้งแต่นั้นมาก็เกิดเรื่องแปลกๆตลอด ทำไมเราต้องมองเห็นผีด้วย ไม่อยากเป็นแบบนี้เลย เจอแบบนี้ใครจะไปทนไหว เฮ้ย ระวัง อะ ตายแล้วตายอีก เธอคงถูกรถชนสินะ ระหว่างทางกลับบ้านทำให้เรารู้ว่า ผีไม่ได้โผล่มาแค่ตอนกลางคืน บรื้อ ได้ยินเสียงครวญครางโหยหวน ทำไมวันนี้ผีเยอะจัง ฮืออะ มองมาทางนี้ด้วย เราต้องไม่สบตาเด็ดขาด ทำเป็นไม่เห็น ทำเป็นไม่เห็น ไปเสียทีสิ หืม ว้าฮะเขาเป็นอะไร ช่วยด้วย หืมนั่นสิ ไปให้พ้น อย่าตามมา หนีอะไรเนี่ย เล่นอะไรของเขา เออ ออกไป เออ แย่จริงๆ ผีตนนั้นทำไมรู้ว่าเราเห็นนะ เอ้า นี่ ฉันให้ ฮึ แม็ก เธอไม่เป็นไรใช่ไหม อย่า แยม เธอเห็นหมดเลยใช่ไหม เอ๊ะ เห็นอะไรเหรอ เอออ๋อ ที่เธอร้องไห้เสียงดังเหรอ แวก เหมือนเธอวิ่งหนีอะไรมา ไม่มีหรอก รอฉันด้วย แยมหายไปจากบ้าน5 วันแล้ว ถ้าใครเจอแยมหรือรู้อะไร ให้รีบบอกครูนะจ๊ะ ไม่กี่วันนี้เธอเพิ่งจะกลับบ้านกับเราอยู่เลย ขออย่าให้มีอะไรไม่ดีเลยนะ เป็นห่วงจัง เฮ้อ ไม่มีอารมณ์เรียน เอ๊ะ นั่น แยมจริงๆด้วย แยม แยม เอ๊ะ หายไปแล้ว หรือว่าเราตาฝาดนะ ถ้าเจอแยมให้รีบโทรมาตามเบอร์นี้เลยนะ ครับ คุณครูวุ่นกันใหญ่ เรื่องแยมนี่แหละ โหแยม ขอให้เธอปลอดภัยนะ นายแม็กนั่งหลับไปแล้วหรือ ง่วงนอนหรือไงอะ <laughs> ขอโทษครับ เอาละเปิดหน้า35อ่านโจทย์พร้อมๆกัน เด็กๆ ลองทำดูแล้วบอกคำตอบที่ถูกต้องนะ แยม เอาละใครทำได้บ้าง ทำไมไปยืนข้างหลังครูล่ะ ทำไม แถมร้องไห้ด้วย วันนี้พอแค่นี้ ฉันขอเบอร์โทรครูหน่อยสิ เฮ้เร็วหน่อยครูคิม เย็นนี้ไปไหนครับ <laughs> กลับบ้านสิครับ ฮ่าฮ่าฮ่าไปกันเถอะ แยม แม็ก พวกเรารอนายตั้งนานแล้วนะ ขอโทษนะ อ่ะ หายไปแล้ว ฮึเจ้านี่ <laughs> หายไปไหนแล้ว ต้องหาให้เจอ เบอร์ ให้ตามไปเหรอ ที่นี่เหรอ ห้องเก็บของเปิดอยู่นี่นะ ข้าวของรกไปหมด ทำไมถึงมาห้องนี้ ศพเธออยู่ที่นี่เหรอ รอเดี๋ยวนะ ฉันจะหาศพเธอเอง ตรงนี้ไม่เห็นมี เอ๊ะ หรือจะอยู่ในนี้นะ เป็นไปตามที่คิดไว้จริงๆอ่ะ เธอสงสัยว่าครูเป็นคนฆ่าแยมสินะ เปล่านะครับ ก็เห็นเรียกชื่อเพื่อนใช่ไหม อย่าโกหก เด็กที่โกหกครูจะต้องถูกทำโทษ บอกมา เข้ามาหาอะไรนี้ โอ้ย คุณครูเป็นฆาตกรฆ่าแยม ทำไมครูทำแบบนี้ เอาเพื่อนผมคืนมา ผมจะโทรเรียกตำรวจ อยู่เดี๋ยวนี้นะ เธอคือแม็ก ที่โทรมาใช่ไหม ขอโทษนะที่มาช้า พวกเราเจอทางลับลงไปห้องใต้ดิน แล้วเราก็พบศพของแยมที่นั่น โถ เพื่อนรักของฉัน กินไม่ลงเหรอลูก ครับ เรื่องแยมสินะ ข่าวด่วนครับ วันนี้ชาวบ้านพบศพ เด็กหญิงนิรนามสองคนในป่า โธ่อายุยังน้อยไม่น่าเลย ขอให้วิญญาณไปสู่สุคตินะลูก น่าสงสารจริงๆ สงสัยพ่อกลับมาแล้ว พ่อครับ พ่องานเป็นไงบ้างครับ <laughs> ก็ดีลูก แล้วดีขึ้นหรือยังอะเรา พ่อซื้อขนมมาฝากด้วยนะ นั่น พ่อครับ ไม่จริง
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่าอยากให้เราอ่านหนังสือผีเล่มไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Real prw ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราจะลงในช่องของเรานะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย